สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะพามาทำเมนูที่มีชื่อยาวนิดนึงนะ ชื่อว่าลูกชิ้นกุ้งห่อหนังไก่ ราดซอสมันปูนะ แต่จะมาทำในเวอร์ชั่นของหวานนะ เมนูนี้จริงๆแล้วเป็นเมนูที่หวานเคยทานตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ชอบมากๆ ชอบถึงขนาดว่าหวานจำชื่อเมนูได้จนถึงทุกวันนี้นะ เป็นเมนูที่ถ้าหวานจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมีขายอยู่ที่ร้านภัตตาคารโคคานะ หวานเคยทานที่โคคาสุกี้ตรงถนนสุรวงศ์นะ ตอนหวานเด็กๆแล้วหวานก็จำได้แม่นมาก เพราะว่าชอบเป็นคนชอบหนังไก่อยู่แล้วนะแต่กว่าจะทำเมนูนี้ได้เนี่ย ต้องสะสมหนังไก่นานพอสมควรนะคะ วันนี้หวานก็นี่ได้หนังไก่มาแล้ว เยอะพอสมควร เราก็เลยคิดว่าวันนี้แหละเราจะทำเมนูนี้กันเลยนะคะส่วนลูกชิ้นกุ้งนะ ก็ใช้ตัวเดียวกันกับที่หวานทำเกี๊ยวกุ้งยักษ์เมื่อวันก่อนนะ แต่ว่าหวานผสมหมูเด้งเข้าไปด้วย หมูเด้งคืออะไร หมูเด้งก็คือหมูสับที่ผสมกับแป้งข้าวโพด ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง เอาไปปั่นจนมันเหนียวนะ แล้วก็เอามาผสมกับกุ้ง แต่ว่ามีส่วนผสมของกุ้งมากกว่านะคะ มากกว่าหมูนะ ก็ผสมเสร็จแล้วทำเหมือนไส้เกี๊ยวกุ้งยักษ์ทุกอย่างเลย แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะ นี่หลังจากแช่ตู้เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองห่อหนังไก่กัน นี่หวานต้องบอกก่อน นี่หวานก็ยังไม่เคยห่อเลยนะ เราจะมาลองทำไปด้วยกันนะคะ ก็เอาหนังไก่มา นี่คือหนังไก่ที่หวานทำความสะอาดแล้วนะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วหวานจะตักไส้ นี่นะ ห่อไงดีอะห่องี้ ห่องี้ อย่างนี้ แล้วหวานจะเอาเข็ม เอ้ย ไม่ใช่ ไม้จิ้มฟัน กลัดเอาไว้ เวลาที่เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทอดใช่ไหมคะ มันจะได้ไม่หลุดออกมา จิ้มตรงนี้ แล้วก็จิ้มตรงนี้ แล้วก็จิ้มตรงนี้ ประมาณนี้แหละ นี่ตรงนี้มันจะเล็ดออกมาไม่เป็นไร ก็จับมันเข้าไปแต่งนิดนึง ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็จะได้มาอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาไป ชุบแป้งแล้วก็ไปทอดนะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ แต่ว่าตอนนี้หวานจะทำให้ดูอีกอันนึง มันจะยากก็ตอนหนังไก่มันแบบมีเชฟที่มันไม่ ก็แล้วแต่เล็กใหญ่นะ แล้วแต่ ขนาดของหนังไก่ อย่างนี้นะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้เล็กหน่อย ถ้าอันไหนเล็กหน่อยเราก็ต้องห่อแบบ คำเล็กหน่อย ระวังมือนะ พอเราห่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาหนังไก่มาทอดนะคะ หนังไก่ที่ห่อ ลูกชิ้นกุ้งเรียบร้อยนะ แบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเอามาชุบแป้งนะ แป้งทอดนะ นี่นะคะทอดมาได้สักพักนะ อันที่เริ่มเหลืองเดี๋ยวหวานจะเอาขึ้นแล้วนะ ก็คือหนังไก่กรอบแล้วนะคะ <coughs> มันก็แตกๆบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ ช่างมันทานเอง เดี๋ยวรอเหลืองอีกนิดนึงค่ะ อันนี้หวานจะมาทำน้ำสำหรับราดนะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดอย่างนี้นะ เสร็จแล้วจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะ แล้วก็อันนี้คือดัดแปลงนะ จริงๆแล้วเขาจะใส่มันปูใช่ไหมคะ ซึ่งมันปูมันจะมีสีส้มๆนะ แต่หวานไม่มีมันปูนะคะ หวานก็เลยจะใส่ แครอทหั่นฝอยเล็กๆลงไปนะ รอให้เดือดนะคะ พอมันเดือดแล้วชิมรสชาติดูนะ ใช้ได้นะ หวานก็จะใส่เนื้อปูนะคะ นี่เป็นเนื้อปูกระป๋องนะ หรี่ไฟลง แล้วก็ใส่เนื้อปูลงไป แล้วก็รอเดือดอีกรอบนึงนะคะ โอเค พอเดือดนะคะ หวานก็ผสม น้ำแป้งข้าวโพดไว้นะ ก็จะเอาลงไป ผสมนะคะ ให้มันมีความข้นขึ้น เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะ หวานจะ ทำการ เอาไม้จิ้มฟันออกก่อน โอ้ย ก็หั่นหน่อยให้ทานง่ายๆ นี่ นี่นะคะ <coughs> จัดจานเสร็จแล้วนะ ลูกชิ้นกุ้งห่อหนังไก่ แล้วก็มีผักบอกชอย แล้วเดี๋ยวกำลังจะราดซอสนะคะ ซึ่งไม่ใช่ซอสมันปูนะ <laughs> ใกล้เคียงที่สุด แบบนี้ ใครทำเป็นแบบว่าลูกชิ้นกุ้งเฉยๆก็ได้นะ แล้วก็แบบราดซอสแบบนี้ แล้วก็ถ้าที่เมืองไทยมีผักโสภณก็ใช้ผักโสภณก็ได้นะ แต่ของหวานมันไม่มีนะ ก็ใช้บอกชอยแทนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวหวานถ่ายให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ลูกชิ้นกุ้งห่อหนังไก่ราดซอสมันปูครัวบ้านเมียอาจารย์ค่ะ รับรองอร่อยหัวฟาดค่ะ